ณเมืองเทียนหยง ตระกูลฉิน โอ้ ในที่สุดข้านั้นก็มาถึงสักทีตระกูลฉินของข้า เมื่อครั้งก่อนนั้นในตอนที่ตระกูลฉินร่ำรวยและมีอำนาจอย่างมากมาย พื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยเหล่าผู้คนอยู่เสมอ ฉินวูบรรพบุรุษของฉินซาน เมื่อในอดีตเขาเคยรับใช้จักรพรรดิองค์สุดท้ายด้วยความโดดเด่นและมีอำนาจมากเกินไปทำให้ตอนนี้ตระกูลฉินนั้นถูกจักรพรรดิองค์ปัจจุบันไม่ชอบเข้า ท้ายที่สุดในตอนนี้ถูกตัดทอนอำนาจไปอย่างมากมาย นี่แหละนะ จิตใจของเหล่าผู้คนสุดแท้ยากจะหยั่งถึง จากราชวงศ์ของอาณาจักรฉูไปจนถึงตระกูลไป รวมไปถึงเหล่าผู้คนที่อยู่ในเมืองเล็กๆ แห่งเมืองเทียนหยงแห่งนี้ พวกเขานั้นก็เป็นเหมือนกันซะหมด เอ๋นายน้อย ท่านกลับมาแล้ว ว่าแต่ว่าท่านพ่อบุญธรรมอยู่ที่ใดกัน คือว่าในตอนนี้นั้นคุณหนูที่ไปฝึกฝนวิชาอยู่ที่เมืองหลวง นางเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมื่อวานนี้ ท่านผู้นำจึงได้นำเหล่าผู้คนในตระกูลฉินเพื่อไปทดสอบระดับพลังของคุณหนูอยู่นะขอรับ เอ๊ะ พี่ฉินเหยากลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เมื่อ1 ปีก่อนนั้น พี่ฉินเหยาได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตการฝึกตนระดับที่ 8 และเข้าฝึกยุทธที่สำนักจงชิง จะว่าไปข้าเองไม่ได้เจอพี่ฉินเหยาก็นานแล้วนะ อยากจะรู้เสียจริงว่าตอนนี้นางเป็นอย่างไรบ้าง ณ สนามฝึกยุทธของตระกูลฉิน ฉินเหยาจากสำนักจงชิง โปรดชี้แนะ พี่ฉินเหยาถ่อมตนเกินไปแล้ว ข้าน้อยฉินซูโปรดท่านออมมือด้วย เพื่อเป็นการให้เกียรติพี่ฉินเหยา ถ้าอย่างนั้นข้าขอเริ่มก่อนก็แล้วกันยอ อ๋อสุดยอดเลยแฮะ นั่นมันเคล็ดวิชากรงเล็บพยัคฆ์นี่ มองดูแล้วกรงเล็บพยัคฆ์นี่ ช่างน่าเกรงขามยิ่งกว่าเสือโผล่มาซะอีก แต่ก็นะ น่าเกรงขามอย่างที่ว่านั่นแหละ จากการประเมินของข้า ฉินซูน่าจะอยู่ในระดับการฝึกฝน ร่างกายขั้นที่ 7 นี่เป็นเพียงพลังที่อยู่ในขั้นขอบเขตการฝึกฝนร่างกายเท่านั้น ถ้าหากว่าเขาสามารถทะลวงผ่านไปยังขอบเขตการฝึกฝนพลังลมปราณได้ ร่างกายของเขานั้นก็จะยิ่งทรงพลังและแข็งแกร่งกว่านี้เป็นอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นข้าจะแสดงให้เห็นขั้นฝึกฝนลมปราณเอง ย่านี่ต่างหากคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง อ๋อการโจมตีของข้าถูกหยุดยั้งไว้ด้วยเพียงแค่หนึ่งฝ่ามืออย่างนั้นเหรอ โอ้โห เฮ้ยข้าแพ้แล้วสินะ ขอบคุณฉินซูที่เจ้านั้นยั้งมือ อ๋อไม่กล้าไม่กล้า พี่ฉินเหยาท่านถ่อมตนเกินไปแล้ว ฝีมือข้านั้นยังห่างไกลจากท่านยิ่งนัก โอ้โห สุดยอด สุดยอด วิชากรงเล็บพยัคฆ์ของฉินซูนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพี่ฉินเหยาได้เลย <laughs> พี่ฉินเหยานั้นช่างเป็นยอดฝีมือเสียจริง <laughs> ดูท่าว่าพี่ฉินเหยานั้นจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตการฝึกฝนลมปราณแล้วสินะ เอ๊ะ นั่น เหวินเทียนนี่ เหวินเทียนเจ้านั้นกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หอเหวินเทียนอย่างนั้นเหรอ เหวินเทียนเจ้ากลับมาแล้วเหรอ ใช่ขอรับ พ่อบุญธรรม ข้า เหวินเทียนกลับมาแล้วขอรับ เอ๋ <laughs> กลับมาแล้วอย่างนั้นสินะ เป็นอย่างที่ข้าคาดการไว้ไม่มีผิด หลังจากที่ไปชิวซื่อสามารถเชื่อมตนเองเข้ากับพลังแห่งดวงดาราได้ เหวินเทียนเจ้านั้นจึงถูกขับไล่ออกมาจากตระกูลไป ข้าพูดถูกใช่หรือไม่กัน เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่ข้าได้ยินตอนที่อยู่สำนักก็เป็นเรื่องจริงสินะ ที่ว่ากันว่าไปชิวซื่อนั้นสามารถรวบรวมพลังวิญญาณแห่งดวงดาวในครั้งแรกนั้นก็สามารถได้รับวิญญาณดาวนกกระเรียงที่อยู่ในอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่3ได้เลย ดูท่าว่าข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งแคว้นฉูจะเป็นเรื่องจริงสินะ มิน่าล่ะ การกลับยังตระกูลฉินของข้าในครั้งนี้ ท่านอาจารย์จึงได้ติดตามมาด้วย <coughs> พูดถึงข้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ เหตุใดท่านจึงมาถึงรวดเร็วเพียงนี้ล่ะ <coughs> จะให้ข้ามัวรอชักช้าอยู่ได้อย่างไรกันล่ะ ข้าได้ยินข่าวมาว่าน้องชายของเจ้านั้นมาถึงตระกูลฉินข้าก็รีบมาเลยในทันที และข้าเองก็ได้ยินมาว่าเขานั้นกับไปชิวซื่อได้มีการมั่นหมายกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริง เหวินเทียน พาข้านั้นไปยังตระกูลไปหน่อยจะได้หรือไม่กันล่ะ ข้ามีเรื่องที่จะพูดคุยกับไปชิวซ่งสักหน่อยนะ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ เดี๋ยวก่อนนะ แม้ว่าไปชิวซื่อนั้นจะเป็นที่ต้องการของสำนักจงชิง แต่ว่านะ ท่านอาจารย์ไม่เห็นมีความจำเป็นที่ท่านนั้นต้องมาส่งจดหมายทาบทามด้วยตนเองเลยนี่ เพียงแค่ส่งคำเชิญไปยังตระกูลก็น่าจะได้มิใช่หรืออย่างไรกัน ท่านอาจารย์ 2-3 วันต่อจากนี้จะมีหลายสำนักต่างๆมากมายมาที่นี่เพื่อที่จะรับสมัครเหล่าลูกศิษย์ภายนอก สำหรับไปชิวซื่อนั้นเป็นกรณีพิเศษว่ามีสำนักใหญ่ต่างๆนั้นต่างเพ่งเล็งมาที่นาง สำนักดาราจักรพรรดิเองก็เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด อะหาว่าไงนะสำนักจักรพรรดิดาราอย่างนั้นเหรอ ว่ากันว่าสำนักจักรพรรดิดาราจะไม่รับผู้ที่ไม่มีพลังแห่งดวงดาว ไม่มีศิษย์คนไหนที่สำเร็จการศึกษาจากที่นั่นแล้วไม่ได้อยู่ในขอบเขตการบ่มเพาะระดับอาณาจักรหยวนฟู่เลยสักคน อาณาจักรหยวนฟู่นั้นอยู่สูงกว่าอาณาจักรฝึกฝนลมปราณสามารถดึงดูดพลังฟ้าดินได้อย่างอิสระ ผู้ที่อยู่ในระดับอาณาจักรหยวนฟู่นี้สามารถลอยตัวและเหาะเหินบินไปบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ เอ๊ะ อะไรกัน แม้แต่วิญญาณดวงดาราขั้นที่3ของไปชิวซื่อ ก็สามารถดึงดูดเหล่าสำนักต่างๆได้มากมายอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้น วิญญาณแห่งดวงดาราขอนสวรรค์ของข้าสำนักจักรพรรดิดารานั้นคงต้องสนใจข้าอย่างมากแน่นอน <laughs> นี่ถังหลินในเมื่อเจ้านั้นรู้อยู่แล้วว่าสำนักจักรพรรดิดาราจะมาที่นี่ เหตุใดจึงมัวทำเรื่องที่ไม่จำเป็นอยู่ที่นี่กันอีกเล่า เอ๋ เจ้าเองอย่างนั้นเหรอ โม่ซางแห่งสำนักจักรพรรดิดารา คารวะพี่ฉินไม่เจอกันนาน ท่านผู้อาวุโสสุขภาพเป็นเช่นไรบ้าง พี่โม่ถ่อมตนเกินไปแล้ว แต่ก็ขอบคุณท่านมากที่เป็นห่วง ท่านพ่อของข้านั้นสบายดี เพียงแต่ในตอนนี้ท่านไม่ชอบเดินไปไหนมาไหน เท่านั้นเองจึงไม่สามารถมาต้อนรับท่านได้ด้วยตนเอง โม่ซางคิดไม่ถึงว่าเจ้าเองก็มาขอความช่วยเหลือจากตระกูลฉินด้วยเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าช่างน่าเสียดาย ฉินเหยานั้นเป็นลูกศิษย์ของข้า ดูจากความสัมพันธ์ท่านนั้นคงจะไม่มีหวังแล้ว <laughs> ท่านคิดว่าข้ามาที่นี่เพราะเรื่องนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> เมื่อวานหลังจากที่ข้าได้เห็นลำแสงอันทรงพลังส่องลงมาอย่างตระกูลไป ข้านั้นได้แอบเข้าไป โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้านั้นจะได้พบกับอัจฉริยะที่ซ่อนตัวอยู่ในตระกูลไป แต่ว่าข้านั้นก็ได้เห็นว่ามีใครบางคนวิ่งหนีออกมาจากตระกูลไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ข้าจึงได้ตามชายผู้นั้นไปจนมาถึงตระกูลฉินแห่งนี้ ดูท่าว่าจะยังไม่มีใครรู้เรื่องพวกนี้สินะ ความสามารถของชายผู้นั้นไม่ต่ำกว่าไปชิวซื่ออย่างแน่นอน เฮ้ย มาถึงก็มาเหม่อยืนยิ้มอยู่นี่ นี่ว่าแต่ว่าเจ้าน่ะคือฉินเหวินเทียนใช่หรือไม่ รีบพาข้าไปยังตระกูลไปซะสิ ท่านอาจารย์ ข้าคิดว่าในเรื่องนี้นั้นจะมีบางสิ่งที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น หอ มีอะไรอย่างนั้นเหรอฉินเหยา อธิบายให้อาจารย์ของเจ้าผู้นี้ฟังสิ คือว่าพี่ถัง พี่โม่ เด็กหนุ่มผู้นี้คือบุตรชายบุญธรรมของข้า ฉินเหวินเทียน เขานั้นเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก แต่เขาไม่สามารถฝึกฝนพลังแห่งดวงดาราได้ ด้วยประสบการณ์อันโชกโชนของพวกท่านทั้งสอง ข้าคิดว่าพวกท่านนั้นจะมีทางออกให้กับลูกชายของข้า ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก ไหนขอข้าลองจับดูหน่อยสิ อ๋อ เส้นลมปราณขาดสะบั้นอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรกัน หรือว่าจะไม่ใช่เขาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ช่างเสียเวลาจริงๆ ข้าก็คิดว่าพญามังกรจะได้จับคู่กับพญานกกระเรียนซะอีก แต่ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะเป็นได้เพียงแค่ไส้เดือนเองสินะ ฮะ ช้าก่อนสิ คำพูดพวกนั้นดูไม่เหมาะสมที่จะออกจากปากผู้อาวุโสเช่นเจ้าเลยนะ ฮะ ก็แล้วมันทำไมล่ะ ก็เป็นที่ประจักษ์ในสายตาทุกคนแล้วนี่ว่าตระกูลฉินของเจ้าไม่เป็นที่โปรดปรานขององค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันด้วยนี่ เหตุใดข้าต้องสุภาพกับพวกเจ้าด้วยกันล่ะ หากไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของไปชิวซื่อ ข้าไม่มีทางมาเหยียบยังตระกูลฉินของพวกเจ้าหรอก เช่นนั้นหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเจ้าออกไปจากตระกูลฉินของพวกข้าซะ เหยาเอ๋อ ต่อจากนี้ให้นับถือชายผู้นี้เป็นอาจารย์ของเจ้าอีก รับทราบเจ้าค่ะ เฮ้ย อวดดีซะจริง ดี ในเมื่อพวกเจ้าหยิ่งผยองได้ถึงเพียงนี้ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าจะอวดดีไปได้สักกี่น้ำ เฮ้ย กาบ นี่ พี่ฉิน เส้นลมปราณของเขานั้นขาดสะบั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เรื่องนั้นตอนที่เขาอายุได้เพียง6 ขวบ ฮะ 6 ขวบอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าเข้าใจแล้ว ชายผู้นี้ช่างเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่น่ากลัวเสียจริง ถังหลินนะถังหลิน เจ้านี่ช่างโง่เขลาไม่มีตาเลยเสียจริง เอ๋ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มันผู้ใดกันกล้าบุกรุกตระกูลฉินของข้า นายท่าน นายท่านขอรับ พวกเขา <laughs> หยุด เอ๋ เป็นเจ้าเองอย่างนั้นเหรอ เหลิงอิง ไอ้คนทรยศที่บากหน้าไปขออยู่กับตระกูลเย่อย่างเจ้า มาทำอะไรกันที่นี่ การที่ข้ามาที่นี่นั้นมีเหตุผลอยู่2ประการก็คือ อย่างแรกข้าแค่อยากมาสอบถามสุขภาพของผู้นำคนก่อนที่ข้านั้นให้ความเคารพและนับถือ ประการที่2ก็คือ เพื่อจะมาบอกให้พวกเจ้าตระกูลฉินได้รับรู้ว่าต่อจากนี้อีก2วันเหล่าสำนักต่างๆในอาณาจักรฉูแห่งนี้ พวกเขาทั้งหมดจะเข้ามายังตระกูลไปเพื่อต้องการให้นางนั้นเลือกสำนักของพวกเขาเอง และพวกเจ้านั้นจงรับรู้ไว้ซะ ว่าไปชิวซื่อต้องได้เข้าร่วมหนึ่งในสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรฉูแห่งนี้อย่างแน่นอน และการมั่นหมายของตระกูลฉินกับตระกูลไปจะถูกหารือและตัดสินกันในวันนั้น และข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตระกูลฉินของพวกเจ้าจะมาฟังคำตัดสินที่ตระกูลไป อย่าลืมเชียวล่ะ อย่ามัวแต่เป็นหนูที่หลบอยู่ในรูไม่กล้าออกมาพบเจอผู้คนล่ะ